ลำดับแรกขอเชิญท่านปานเทพกล้านรงค์ลาน หารือเรื่องการใช้สิทธิและเสรีภาพของประชาชน ขอเชิญท่านปานเทพครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายปานเทพกล้านรงค์ลานสมาชิกวุฒิสภา ขอหารือท่านประธานวุฒิสภาเกี่ยวกับการใช้สิทธิและและเสรีภาพของประชาชนบางกลุ่ม ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ และความสงบเรียบร้อยและศีลธรรม อันดีของประชาชนและละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น ทำให้เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นในปัจจุบัน ในเรื่องการใช้สิทธิและเสรีภาพของประชาชนนั้น ปฏิญญาสากลที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนที่รัฐสมาชิกสหประชาชาติได้ลงมติรับรองและประกาศใช้เป็นหลักการสำคัญในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ของประชาคมโลก เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ข้อที่ ยี่สิบเก้า ได้บัญญัติ ในเรื่องการเคารพสิทธิผู้อื่นไว้สามประการดังนี้ ประการแรกทุกคนมีหน้าที่ต่อชุมชน ซึ่งการพัฒนาบุคลิกภาพของตนโดยอิสระและเต็มที่จะกระทำได้ก็แต่ในชุมชนเท่านั้น ประการที่สอง ในการใช้สิทธิและเสรีภาพ แห่งตน ทุกคนอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเพียงเท่าที่มีกำหนดไว้ตามกฎหมายเท่านั้น เพื่อวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งการยอมรับและการเคารพสิทธิและอิสรภาพอันควรของผู้อื่น และเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการอันสมควรทางด้านศีลธรรม ความสงบเรียบร้อยของประชาชนและสวัสดิการทั่วไป ในสังคมประชาธิปไตย และประการที่สาม สิทธิและอิสรภาพเหล่านี้ไม่อาจใช้ขัดต่อวัตถุประสงค์และหลักการของสหประชาชาติไม่ว่ากรณีใดๆถึงแม้ว่าปฏิญญาฉบับนี้จะไม่ใช่สนธิสัญญา ระหว่างประเทศแต่ก็จัดเป็นกฎหมายจารีตระหว่างประเทศ ที่ ทางด้านมนุษย์ทางด้านสิทธิมนุษยชนที่สำคัญซึ่งประเทศต่างๆจำต้องเคารพต่อหลักการสิทธิมนุษยชนที่ได้ตราไว้ในปฏิญญาฉบับนี้ สำหรับประเทศไทยของเรา ได้มีบัญญัติสาระของกฎบัตรสหประชาชาติข้อนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญปี สองพั ห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ ยี่สิบห้า แต่ขาด การให้ความรู้ที่ถูกต้องกับประชาชน ดังนั้นกระผมจึงขอเสนอว่า รัฐบาลและคณะ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต้องประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ที่ถูกต้องกับประชาชนในเรื่องการเคารพสิทธิผู้อื่นและปลูกฝังความคิดนี้ในสถานศึกษาตั้งแต่เยาว์วัย จะช่วยให้ประชาชนใช้สิทธิและเสรีภาพได้อย่างถูกต้อง ไม่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในสังคมเช่นในปัจจุบัน ขอบคุณครับ